สวัสดีครับเพื่อนๆชาว พี เอ็น เค นะฮะ ก็มาพบกันในตอนที่ สอง นะครับ ในการแนะนำ Lightroom นะครับ ก็หลังจากที่เรา นำ Import เข้ามาได้แล้วนะฮะ ในตอนแรกนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าที่เป็น Library นะครับ ก็คือหน้าตา Library มันจะเป็นหน้าตาแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ผมจะขออธิบายเป็นส่วนๆไปนะครับ แต่ว่า ต้องบอกไว้นิดนึงก่อนนะครับ ก็คือบางเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะครับ เพราะหนึ่งคือผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยได้ความรู้ จากที่ผมอธิบายไปแล้วเนี่ย ในส่วนของเล็กๆน้อยๆนั้นก็อยากจะให้ลองซนดูลองเล่นดูนะครับ เผื่อว่ามันจะมีความจำเป็นกับเพื่อนๆมากกว่าผมนะนะครับผม อ่ะก็มาดูกันครับในส่วนของหน้าต่างตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นรูปที่เรานำเข้ามานะครับผม อ่า มันก็สามารถตรงเนี้ยมันสามารถดูได้หลายแบบนะฮะ ให้มาดูเครื่องมือบริเวณนี้นะฮะ บริเวณ ด้านมุมซ้ายด้านล่างเนี่ย ก็คือหนึ่ง ตอนเนี้ยหน้าต่างที่เราดูอยู่นะครับ จะเป็นหน้าต่างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยนะฮะ คือเราเรียกว่า อ่า หน้าต่าง Guide View นะครับ หรือกด G ก็ได้นะครับ ส่วนอันที่สองครับ ก็จะเป็นหน้าต่างสมมุติว่าในกรณีว่าเราเลือกรูปแรกไว้ใช่ไหมฮะ ถ้าเรากด อ่า เครื่องมือตัวที่สองเนี่ยปั๊บ มันจะกลายเป็น อ่า หน้าไอ้รูปที่เราเลือกขึ้นมาที่เป็น select ขึ้นมานะครับ ส่วนไอ้ต่อไปก็คือที่เป็น เอ็กซ์ วาย เนี่ยเราเรียกว่า compare view นะครับ คือปรากฏขึ้นมาเนี่ย ถามว่า อ้าว มันออกมาสองรูป ไอ้สองรูปเนี้ยมันมายังไง ก็คือในกรณีว่าเราเลือกรูปแรกไว้กับเลือกรูปที่ห้าไว้ใช่ไหมฮะ พอเรากด เครื่องมือเนี้ย มันก็จะเอาสองรูปนั้นนะมาขึ้นด้วยกัน ซึ่งไอ้การมาขึ้นด้วยกันเนี่ยครับ ก็ น่าจะเอาไว้สำหรับการเปรียบเทียบนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็ตามก็คือเอาไว้เปรียบเทียบกัน ซึ่งสามารถเลือกรูปอื่นได้นะครับ ก็จะสามารถซูมเข้าไปได้ทั้งคู่นะฮะ นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็สามารถซูมเข้าไปได้ทั้งคู่ ถอยออกมาได้ ปกตินะครับผม แล้วก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมไป แต่ว่าอย่างที่ผมแจ้งนะฮะ ก็คือว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ ก็เพื่อนๆก็ลองมาซนดูกันแล้วกันนะครับ อ่ะ ในส่วนที่สองครับ ก็คือจะเป็นส่วนของเครื่องมือด้านล่าง ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปเยอะๆเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า ไอ้ตรงเนี้ย อ่า มันมีข้อดีของมันก็คือว่าในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ เลือกรูปเข้ามาเพื่อจะ ดูนะครับ หรือว่า process เบื้องต้นเนี่ย เราก็จะไม่เห็นรูปอื่นด้วยนะฮะ บรรทัดล่างนี่แหละก็จะทำให้เรามองเห็นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในบรรทัดล่างเนี่ยมันจะมีข้อมูลตรงนี้นะครับผม อ่า ก็จะบอกที่ว่ามันมาจากโฟลเดอร์ไหนนะครับ ในโฟลเดอร์นั้นมีกี่รูปนะครับ ตอนนี้เราเลือกไปกี่รูปนะครับ แล้วก็รูปนั้นชื่ออะไรนะครับผม ถ้าในกรณีว่าเราเลือกสองรูปนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า ตรงนี้จะขึ้นเป็นเลขสอง อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผม นะครับ เห็นไหมฮะ โอเค คราวนี้ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือตรงเนี้ยนะครับ มันเกะกะเพื่อนลงไป จริงๆแล้วมันสามารถที่จะ เอ่อ ซ่อนได้นะครับ ซ่อนได้ ทำยังไง จะสังเกตได้ว่ามันจะมี ลูกศรนะฮะ ตรงกลางที่เป็นลูกศรตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เมื่อเพื่อนๆคลิกเข้าไป เห็นไหมฮะ เครื่องมือจะถูกซ่อน ไป คราวนี้เวลาจะมาเรียกใช้เครื่องมือก็มีอยู่สองแบบก็คือ หนึ่ง ลากเมาส์นะครับ ไม่ต้องคลิกนะ ไปตรงบริเวณขอบภาพตรงด้านล่าง เห็นไหมฮะ เครื่องมือก็จะขึ้นมานะครับผม เมื่อเพื่อนๆลากออก เครื่องมือก็จะหายไป หรือว่าถ้าต้องการให้กลับมานะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปคลิกที่ตัวลูกศรนะฮะ ตัวลูกศรตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป ปั๊บ เครื่องมือก็จะกลับมานะครับ อ่า อย่างเงี้ย ก็จะดูง่ายขึ้นนะฮะ มันเป็นการขยายพื้นที่การทำงานให้เราได้นะครับผม คราวนี้ไอ้เครื่องไม้ ไอ้การซ่อนเนี่ยนะครับ มัน มันทำได้ทั้งบนล่างและซ้ายขวานะครับ ดูนะฮะ แค่คลิก อ่ะ ด้านบนครับ คลิก ด้านขวาครับ คลิก ด้านซ้ายครับ คลิก เห็นไหมฮะ อย่างที่บอกว่ามันจะช่วยเพื่อนๆนะฮะ ในกรณีที่เพื่อนๆสามารถที่จะ ทำให้หน้าตาการทำงานเนี่ย ขยายแล้วก็กว้างขึ้นได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกดูได้หลายแบบอย่างที่บอกเนี่ย พอเรามาคลิกเห็นไหมก็จะเป็นหน้า เพื่อนๆก็จะสามารถดูรูปได้ในหลายๆรูปแบบ แล้วก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมา มาขวางนะครับ แล้วก็สามารถเลือกใช้ได้นะฮะ ก็เหมือนกันครับ ก็คือว่าแค่ลากเมาส์ไปที่บริเวณขอบภาพนะฮะ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มขึ้นมา อ่ะ คราวนี้ฮะ ก็ขอดึงกลับมาซ้ายขวาก่อนนะฮะ บนล่างก็ขออนุญาต ซ่อนไว้ก่อนนะครับผม คราวนี้ หน้าต่างต่อไปครับ ก็จะขออธิบายในส่วนของ เครื่องเครื่องมือด้านบนนะฮะ จะเห็นว่ามันมี Library Filter อยู่ใช่ไหมครับ คราวนี้มันมีประโยชน์ยังไง นะฮะ ในกรณีว่า Library Filter เนี่ยมันมีประโยชน์ก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใส่ text เข้าไปอาจจะเป็น keyword หรืออะไรก็ตามทีนะฮะ ซึ่งสามารถสามารถใส่ในแต่ละภาพได้นะครับผม คราวนี้ถามว่ามันก็มีประโยชน์คือเป็นการฟิลเตอร์ก็คือ คัดกรองภาพ เพื่อให้เราเนี่ยเลือกใช้ภาพได้ได้ถูกต้องตามจุดประสงค์มากขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ แต่ว่าถ้ามันก็มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้ดูนะครับ เป็นหัวข้อต่อไปครับ เป็น attribute อ่ะก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่าไอการที่จะเป็นการ เขาเรียกว่าคัดกรองภาพเนี่ย ก็จะมีพวกเกี่ยวกับ ธงใส่ flag ก็ได้นะครับ ใส่เรตติ้งเข้าไปก็ได้นะฮะ ใส่สีเข้าไปก็ได้เนี่ยนะฮะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแยกชนิด แล้วก็แยกภาพได้ เวลาเราคัดเราคัดขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีประโยชน์ขึ้นมามากขึ้น ก็คือว่าสมมุติในกรณีว่าเพื่อนๆเนี่ย คัดกรองภาพที่ดีๆไว้เป็นลำดับนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเออ คัดกรองหาภาพที่ดีๆสักภาพเนี่ยในหัวข้อหรืออะไรก็ตามเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้อุปกรณ์พวกนี้ครับในการคัดกรองภาพพวกนั้นได้ เพราะว่าบางทีพอรูปเรามากๆแล้วเนี่ย เมื่อเราเอ่อมาใช้ มันดูภาพแต่ละภาพเนี่ย มันอาจจะกว่าจะหาเจออาจจะใช้เวลานานนะครับ ตรงนี้ก็มีประโยชน์นะครับผมอ่าในส่วนของ อ่า Metadata นะครับ ก็มีประโยชน์มาก ซึ่งผมก็คิดว่าเออผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ว่าเออผมว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์ เพราะว่ามันเอาข้อมูลของไฟล์ภาพอะครับที่เรามีอยู่เนี่ยมาแยกให้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะแบ่งเป็นเออในสี่โฟลเดอร์เนี่ยนะฮะ เพื่อนๆสามารถแบ่งเนี่ยฮะเลือกได้เยอะแยะไปหมดเลย ตามข้อมูลของภาพที่เรามีหรือ keyword ก็ตามทีเห็นไหมฮะ ก็คือมันสามารถสลับกันได้นะฮะ ก็สามารถดูกันได้อย่างเงี้ยในกรณีอย่างเงี้ยครับ ก็คือค่อนข้างจะมีให้เลือกหลากหลายนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ คราวนี้เอ่อผมชอบอยู่ตรงที่อย่างเงี้ยในหัวข้อเลนส์อย่างเงี้ยก็สามารถมีอยู่หกเลนส์นะเขาจะบอกว่าทั้งหมดมีอยู่หกเลนส์เนี่ยก็จะเลือกเป็นประเภทเลนส์ให้เรา อย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่รู้ว่าเลนส์อะไรก็จะแยกไว้โฟลเดอร์หนึ่งผมก็ว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะก็มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันแล้วกันนะครับอ่าในส่วนตรงนี้ฮะเราคลิก none ก็จะขับเข้ามาก็คือมาในหน้าต่างเดิมๆที่เราเห็นอยู่อ่าหน้าต่างต่อไปครับที่จะขอแนะนำนะครับ ก็คือหน้าต่างทางด้านซ้ายนะฮะก็คือหน้าต่างที่เราเห็นไหมฮะว่าเราเราเลือกคลิกรูปหนึ่งเนี่ยมันจะมีรูปรูปที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอยู่ตรงกลางด้วยอ่าสมมติว่าผมเลือก job อ่าอย่างเงี้ยมันก็จะมีรูปใหญ่เป็นรูปขึ้นมาตรงกลางด้วยถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง เพื่อนๆดูนะฮะโฟลเดอร์นี้ที่สำคัญมันสามารถซ่อนได้นะ เหมือนกับโฟลเดอร์อื่นๆนะครับซ่อนได้อ่าคราวนี้ถามว่ามันจะมีเครื่องมืออยู่ข้างบนนะฮะที่เราเห็นอยู่เนี่ยฮะมันจะมี fit มี fill มีหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งส่วนสิบหกในตอนนี้แต่ซึ่งหนึ่งส่วนสิบหกเนี่ยเมื่อเราคลิกที่ลูกศรเนี่ยนะครับ มันสามารถจะแบ่งเป็นอัตราส่วนอย่างอื่นได้นะครับเอ่อเป็นที่เราเลือกไว้ มีตั้งแต่หนึ่งต่อสิบหกนะครับ จนถึง สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ถามว่าตรงนี้นะครับ มันมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับ ก็คือประเภทแรกก่อนครับ fit fit มีไว้ทำไมครับ ก็คือว่าเมื่อเรากดหน้าอ่าอ่ามาหัวหัวข้อที่เป็น fit เนี่ย คือรูปเรานะครับ ขนาดเท่าไหร่ มันก็จะมันก็จะทำให้เราเห็นภาพของภาพที่เราถ่ายมาได้ทั้งหมดในหัวข้อนี้ fill ก็คือการซูมเข้าไปนิดนึงครับ ปั๊บ เห็นไหมฮะ เรากดเข้าไปซูมเข้าไปนิดนึง มีประโยชน์ยังไงครับ ก็คือประประเด็นแรกเลยก็คือเห็นรูปใกล้เข้ามาอีกหน่อยนะครับ สามารถเลื่อนรูปนะครับ ขึ้นลงได้นะฮะ ก็คือพอเรามาดูหน้าต่างใหญ่จะเป็นรูปมือใช่ไหมฮะ เมื่อเราคลิกเข้าไปจะเป็นรูปกำมือเนี่ย ก็ขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูรายละเอียดได้นะครับผม อ่า ในส่วนของอ่า fill เนี่ยก็คือในกรณีว่าบางทีเราอาจจะมาแก้ไขงานหรือดูงานที่ว่าไม่ต้องใช้รายละเอียดมากเนี่ย ก็จะใช้คำสั่งนี้ได้นะครับอ่าต่อมาครับเป็นหน้าต่างหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งคืออะไรครับ เมื่อเพื่อนๆคลิกเข้าไปปั๊บ เห็นไหมฮะ ก็คือภาพเนี่ยจะถูกขยายใหญ่สุดก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือว่าขยายได้ใหญ่สุดอยู่ที่ที่ยังไม่แตกนะ หมายถึงว่าภาพยังไม่แตกเนี่ยได้แค่ไหนนะครับ รูปก็จะรูปก็จะใหญ่ขึ้นขนาดนั้น คราวนี้ลองมาดูในส่วนของหน้าต่าง Navigator นะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เห็นไหมฮะ สี่เหลี่ยมเล็กๆนี่หมายถึงว่านี่คือภาพขอบเขตของภาพที่เรามองเห็นอยู่ในรูปหน้าต่างใหญ่ เห็นไหมฮะ ซึ่งมันสามารถเลื่อนได้ อ่า ในกรณีว่าเลื่อนก็คือถ้าเป็นหน้าต่างใหญ่ทำเหมือนกับหน้าต่าง fill ครับ ก็คือเป็นรูปมือกดเข้าไปเห็นไหมฮะ ลากจะให้ไปทางไหนก็ได้นะฮะ ให้ไปทางไหนก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ลากไปทางไหนก็ได้ แต่นี้ถามว่าบางทีฮะเวลาเพื่อนๆต้องการที่จะ process ในบางส่วนเนี่ยที่ภาพมันมีขนาดใหญ่เนี่ยกว่าบางทีก็จะลากอย่างเงี้ยครับก็จะไปถึงบริเวณภาพ มันก็จะเสียเวลาใช่ไหมฮะอ่าในหน้าต่าง Navigator ตรงนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆลากเมาส์ไปในบริเวณขอบขอบเขตของในสี่เหลี่ยมนะ เพื่อนๆคลิกเข้าไปครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆสามารถเลื่อนได้เลย นี่เห็นไหมฮะนะฮะใช้งานง่ายขึ้นไหมอ่าคราวนี้ว่าเวลาเพื่อนๆอยากจะไป process ตรงไหน ก็แค่เลื่อนไปตรงนั้นนะฮะสะดวกกว่ากันเยอะเลยนะครับผมเนี่ยหน้าต่างก็คือมีประโยชน์อย่างนี้นะครับผมอ่าในหัวข้อต่อไปก็คือหัวข้อของไอ้หนึ่งส่วนสิบหกอย่างที่ผมบอก บางทีนะฮะเพื่อนๆอยากจะ process อย่างเงี้ยครับเลื่อนมาหนึ่งต่อหนึ่งแล้วมันยังไม่ใกล้พอ ก็คือแบบอยากจะเข้าไปจัดการสิวฝ้ากันทุกรูขุมขนเลยทีเดียว ก็สามารถที่จะจัดการให้ละเอียดขึ้นได้นะฮะหรือให้มันเล็กลงไปกว่านั้นก็ได้เห็นไหมฮะเนี่ยหนึ่งส่วนสิบหกแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่าหนึ่งส่วนสิบหกจะทำไปทำไมครับแต่ส่วนใหญ่หน้าต่างที่เราใช้ก็คืออย่างนี้ฮะเราก็เข้าไปอย่างพูดสมมุติว่าเมื่อกี้เป็นเป็นอัตราส่วนหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว เพื่อนๆอยากจะซูมเข้าไปเพื่อจะ process บริเวณแก้มเนี่ยฮะให้มากขึ้นหน่อยก็อาจจะไปเป็นสองต่อหนึ่งสังเกตไหมฮะนะฮะเนี่ยฮะมันจะเข้าใกล้ขึ้นนะฮะตอนนี้ถ้าเพื่อนๆอยู่หน้าจอเหมือนผมนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าไฟล์ภาพเนี่ยเริ่มมีการแตกนะครับ เป็นพิกเซลบ้างแล้วนะครับอ่าถ้าจะให้เห็นชัดเดี๋ยวจะทำให้ดูตรงนี้เอาเป็นสักสี่ต่อหนึ่งแล้วกันเนาะอ่าเห็นไหมฮะว่าไฟล์ภาพเริ่มแตกแล้วไม่ smooth แล้วอ่าแต่ว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันใกล้มากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ process เนี่ยเป็นส่วนๆสิวฝ้าอย่างเงี้ยครับทำเป็นจุดๆได้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะ process ไฟล์งานเพื่อให้เกิดความเนียน และก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดเนี่ยก็คงต้องทำงานในระดับพิกเซลกันเลยทีเดียวอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าก็จะขอฝากเอาไว้ในหน้าของเอ่อ Navigator นะครับ ส่วนในหน้าของ Catalog นะครับ Catalog ก็ชื่อมันก็บอกนะฮะว่าอ่าเป็น Catalog นะครับก็สามารถเข้าไปดูในไฟล์ภาพที่บางทีเนี่ยมันมีการจัดการไว้นะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้หน้านี้นะครับ ก็จะขออนุญาตแค่แนะนำให้เห็นแล้วก็จะผ่านไปนะครับผมแป๊บนึงนะฮะจะเข้าสู่หน้าต่างที่จำเป็นก็คือหน้าต่างของโฟลเดอร์นะฮะโฟลเดอร์ก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับตอนที่เรา Import ภาพเข้ามานะครับ ก็คือว่าโฟลเดอร์ไหนหรือว่าไดรฟ์ไหนนะครับ ที่เราเคยมีการ Import ภาพเข้ามาแล้วเนี่ย คือมันก็จะขึ้นให้เราเห็นนะครับ ให้ให้เราเห็นในไดรฟ์นั้นๆนะครับ พอเข้าไปในในไดรฟ์นะครับ ซึ่งสามารถปิดปิดได้นะฮะปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างได้แบบนี้นะครับอ่าพอเราเข้าไปในโฟลเดอร์ไหนที่เราจะจัดการเนี่ยก็คือเราก็สามารถเข้าไปเลือกสรรภาพพวกนั้นได้เหมือนเดิมนะครับ ผมเหมือนหน้าต่างที่เรา Import เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถซ่อนได้อย่างที่เราเห็นนะฮะซ่อนได้เหมือนกัน ส่วนหน้าต่างโฟลเดอร์เองก็หน้าต่างใหญ่ก็ซ่อนได้เนาะอ่าอย่างเงี้ยถ้าในกรณีว่าต้องใช้งานในโหมดอื่นเห็นไหมฮะเราก็สามารถเปิดขึ้นมาเป็น หน้าต่างหน้าต่างได้นะครับ เห็นไหมฮะอ่าในส่วนของ collection กับ public service เนี่ยผมขออนุญาตผ่านนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็จะใช้แต่หน้าต่างนี้เหมือนการเลือกไฟล์นะครับ ในการเอ่อมาดูหน้าต่างเครื่องมือด้านล่างกันนิดนึงก็คือ import export นะครับ ก็เหมือนเหมือนกัน ก็คือ import ก็คือเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะเข้าไปสู่หน้าต่างที่จะ import ภาพนะฮะคลิกให้ดู ก็คือหน้าต่างที่เราเคยเห็นตั้งแต่ตอนเรานำเข้าภาพมาแล้ว ก็จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมใช้งานได้เหมือนกันนะครับอ่าผมขออนุญาตผ่านนะ export ก็คือว่าเมื่อเพื่อนๆจะนำออกก็คือจะส่งออกภาพนั่นแหละนะครับ เมื่อ process เสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้หน้าต่างนั้น แต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตที่จะไม่พูดถึงก่อนนะครับผมก็จะพูดถึงในในส่วนของอที่เราต้องทำงานกันก่อนนะครับอ่ะคราวนี้พอมาหน้าต่างด้านขวาครับ หน้าต่างด้านขวา ก็จะขอแนะนำคร่าวๆก่อนนะ ก็ในส่วนของเราก็จะเห็นนะฮะ ก็จะมีด้านบนที่เป็น histogram นะครับผม คราวนี้นอกจากเป็น histogram แล้วนะฮะ ก็จะมีข้อมูลของภาพที่เราเลือกอยู่ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราคลิกเข้ามาเนี่ยภาพที่เราเลือกอยู่เนี่ยฮะ จะบอกว่าใช้ ไอ เอส โอ เท่าไหร่ ใช้ช่วง focal length ที่เท่าไหร่ ใช้ f เท่าไหร่ ใช้ความไวชัตเตอร์เท่าไหร่ เห็นไหมฮะ ก็จะมีข้อมูลของภาพให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าเวลาเอาไว้เช็คนะ ในส่วนของเครื่องมือที่อยู่ลงมานะครับ ก็จะเป็น preset ไว้ save นะฮะ เวลาเราตั้งขึ้นมาเนี่ย สามารถจะเซตเป็น preset ได้ หรือว่าจะเลือกเป็น preset อัตโนมัตินะฮะ ของของทาง Lightroom ที่เขามีมาให้ได้นะครับ ซึ่งแต่ละหัวข้อนี้ก็แบ่งแยกๆออกเป็นย่อยๆได้อีกนะครับผมอ่าแต่อันนี้มันจะเป็น preset อัตโนมัตินะครับในส่วนของ Color นะฮะ ก็จะแบ่งเป็นแค่ Color หรือว่าเป็นขาวดำเท่านั้นเองอ่าในส่วนของนี่ก็คืออ่าอัตราส่วนนะครับของภาพนะครับที่เราจะใช้อาจะใช้ crop หรือจะใช้อย่างเงี้ยสมมติว่าเป็นอัตราส่วนสี่ส่วนสามนะฮะ เห็นไหมฮะภาพก็จะถูก crop อัตโนมัติให้เป็นสี่ส่วนสามซึ่งเพื่อนๆเลือกไม่ได้ เลือกแก้ไขไม่ได้ในหน้านี้นะฮะก็แค่ว่ามันจะ crop ให้อัตโนมัตินะครับอ่าเพื่อนก็คลิกมาที่ original ก่อนเนาะอ่าโอเค ในส่วนของ white balance นะครับก็เหมือนกันฮะ white balance ถ้าในกรณีว่าไฟล์เพื่อนเป็น JPEG นะครับ white balance ก็จะเลือกได้แค่ auto นะครับ กับ custom นะฮะซึ่ง custom เนี่ยจะเห็นไหมมี temperature นะครับก็มีเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเครื่องมือให้ใช้นะฮะแต่เป็นเครื่องมือคร่าวๆไม่สามารถจะปรับละเอียดได้ก็คือ ถ้าเป็นลูกศรเดียวเนี่ยมันก็จะไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นลูกศรสองตัวก็จะไปมากหน่อยนะครับเหมือนที่เหมือนกันนะฮะก็คืออันเนี้ยสามารถเพื่อนๆลองเล่นดูได้นะครับก็เป็นการปรับแบบคร่าวๆนะครับโทนเหมือนกันฮะจะมีเป็น auto tone ปรับอย่างนี้ได้เป็น auto tone เห็นไหมฮะดูแปลกๆนะอ่าเป็นแบบ auto tone อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะฮะเดี๋ยวขอ reset ก่อนนะครับอ่าส่วนหรือว่าจะมาปรับเป็นหัวข้อหัวข้อก็ได้ครับ อย่างที่ผมบอกฮะก็คือที่ผมอยากจะแนะนำในโปรแกรม Lightroom เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่ามันใช้ศัพท์ที่คล้ายกับ คล้ายกับอะไรครับ คล้ายกับที่เราใช้ในกล้องนะฮะ อย่างเป็น exposure นะฮะ contrast highlight shadow white black เห็นไหมฮะ clarity นะครับ แล้วก็ vibrant นะครับ ไอ้ตรงนี้ฮะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาซุกซนนะฮะ เล่นกับมันได้นะครับ โอเค ก็คืออย่างที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นอ่านอย่างเงี้ย เปิดขึ้นมา อย่างส่วนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ keywording อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เพื่อนๆลองซนดูนะครับ ไอ้ filter keyword อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็อยากจะแนะนำอ่าคราวนี้ก็มาดูก็ในส่วนของ Metadata เหมือนกันครับ เหมือนในโฟลเดอร์นั้น ในในรูปรูปหนึ่งเนี่ยก็จะมีข้อมูลของภาพภาพนั้นให้เราเห็นดูนะฮะ ชื่อภาพอะไรอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะฮะ ฮะ status เป็นยังไงนะครับ ใครเป็นคนถ่ายเห็นไหมอันนี้ใครเป็นคนถ่ายต้องตั้งในกล้องก่อนนะ อ่า แล้วก็ถ่ายเมื่อไหร่นะครับ เนี่ยถ่ายเมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่ ปีอะไร เห็นไหมฮะ โอ้ ข้อมูลแบบดีมากเลย ใช้อะไรบ้าง ใช้อะไรบ้าง เพื่อนๆก็สามารถมาเช็คตรงนี้จากข้อมูลของไฟล์ภาพเราได้เนาะ ซึ่งมันก็ทำให้เราดูว่า เออ ตอนที่เราถ่ายมันอาจจะไม่ชัด ไม่ชัดเพราะอะไร อ่า อย่างมาดูชัตเตอร์ดูอะไรพวกนี้นะด้านบนเนี่ยนะฮะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตรงนี้มากขึ้น คราวนี้ในส่วนของรายละเอียดของเครื่องมือทางด้านขวานะครับ ก็ผมก็จะแนะนำคร่าวๆไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะไปเจาะลึกเป็นส่วนๆเนี่ย ก็คือชื่อเดียวกันเนี่ยนะครับ ในส่วนของเอ่อเวลาเราเข้าไป develop ภาพแล้วนะครับ อีกทีหนึ่งอ่ะคราวนี้นะฮะ อย่างในส่วนของภาพเนี่ยก็จะแนะนำนิดนึงด้านล่างของภาพเห็นไหมฮะ สามารถกลับภาพได้ด้วยนะ ให้เรตติ้งได้ด้วยนะฮะ ก็สามารถให้ในภาพแบบนี้ได้เลย เพื่อนๆสามารถให้ไว้ได้นะ มันก็จะติดอยู่กับภาพไปเลยนะครับผม อ่ะก็สำหรับตอนของหน้า <laughs> Library เนี่ยนะครับ ก็น่าจะถึงเวลาพอสมควรแล้วนะฮะ ก็อย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าในกรณีว่าเพื่อนๆได้ประโยชน์ไปผมดีใจด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เข้าใจหรือว่ามีคำถามสำหรับในตอนแต่ละตอนเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเขียนข้อความกระทู้เข้ามาถามกันได้นะฮะ ผมก็จะรวบรวมแล้วก็จะทำเป็นวิดีโอคลิปต่อไปให้ หรือว่าถ้าเกิดมันว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรไปนักเนี่ยอาจจะพิมพ์ต่อไปให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีในหน้าต่างต่อไปนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเอออยากจะอธิบายเครื่องมือด้านขวาเนี่ยในตอนนี้เลย แต่ว่ามันกินเวลาไปนานแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ คือเวลาอธิบายเป็นส่วนๆเนี่ยขนาดผมข้ามไปบ้างแล้วเนี่ย มันก็ยังใช้เวลาเยอะนะครับ ก็ถ้าอธิบายหมดมันน่าจะละเอียดมาก จึงถึงได้อยากจะ present เป็นคลิปๆให้เป็นวิดีโอคลิปที่มันไม่ยาวมากไปก็จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับอ่ะสมมุติว่าเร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 าเข้ามาในหน้านี้แล้วก็จะคือไปสู่ขั้นตอนต่อไปคือเป็นหน้า develop นะครับอ่ะสมมติว่าเราเลือกก็คือผมกด develop เลยนะปั๊บโปรแกรมก็จะรอ process นิดนึง อ่า ตอนนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่า เครื่องมือตรงนี้นะฮะ จะสว่างที่ตัว develop แล้วใช่ไหมครับ หน้าตาก็จะโดยรวมนะฮะ ด้านซ้ายเนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันมากนะฮะ ด้านขวาเห็นไหมฮะ เครื่องไม้เครื่องมือจะเปลี่ยนไปนะครับ อ่า ตอนนี้ผมขอจบไว้ค้างที่เท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เรียกน้ำย่อยกันว่าเข้ามาแล้วจะไปไงต่อนะ ก็ขอปิดคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า สวัสดีครับ